สวัสดีค่ะ จันจิราจิระวานิชกุลค่ะ หรือเรียกอยากพี่จัน
ครับ ธนบัตรหอมดีครับ หรือว่าพี่เอพิวนะครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนเป็นพิธีกรภาคสนามที่ออกข้างนอกนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมา พรนุภาพอีกสาขาหนึ่งคือสาขาชะอำนะคะ
ชะอำครับ
ตอนนี้อยู่เกือบกลางสี่แยกเลยนะใช่ไหมรถเยอะมากค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับพี่
เอาเรามาดูพรนุภาพสาขาชะอำว่าเขายังไงเพราะว่าเรามีเด็กโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบทนะคะ
อ่า
ตอนนี้เด็กของเราฝึกงานที่พรนุภาพ
พรนุภาพสาขาชะอำครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่า ครั้งที่แล้วเป็นของท่ายางเราก็ไปนั่นเด็กเรียบร้อยแล้ว ไปดูว่าเด็กทำงานเป็นยังไงนะคะแล้วตอนนี้เราพามาเที่ยวชมของสาขาที่ชะอำนะคะ
ใช่ครับ ครับ ชะอำครับ
ว่าการทำงาน แล้วก็การฝึกสอนเด็กฝึกงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับ
นี้เราไปดูข้างใน
ก็ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราพาเยี่ยมชมสถานประกอบการนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสาขาพรนุภาพสาขาชะอำนะครับ วันนี้เดี๋ยว เชิญรับชมกันต่อครับ เชิญด้านในครับ
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่หน้าจุดบริการที่เด็กฝึกงานของโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบทนะคะ ที่มาฝึกงานที่พรนุภาพสาขา
ชะอำครับ
ชะอำนะคะ ค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้องบอยให้น้องบอยแนะนำตัวค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุพจน์ ยอดทอง เป็นนักศึกษาโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสรุ่นที่7ครับ
บอยมาฝึกงานที่นี่ได้ กี่เดือนแล้ว
ประมาณเดือนฝ่าได้แล้วครับ
เดือนกว่าจะเข้า2 เดือนแล้วที่นี่เป็นไงบ้าง
ดีครับ
เราทำอะไรบ้างที่นี่เราทำอะไรบ้าง
ก็ มีพวกถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็พวก ล้างชุดข้างเปลี่ยนกรองอะไรแบบนี้ครับ
เดิมทีเราทำเป็นไหม
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นใช่เพราะว่าที่โรงเรียนเราสอนแค่บางทีทฤษฎีเนาะปฏิบัตินิดหน่อยแต่ทีนี้มาเจอของจริงแล้วเป็นไงทำได้ไหม
พูดดังๆเลยลูกไม่ต้องกลัว ทฤษฎีใช่ครับ อ่า
ก็ทำได้ครับ พี่เขาก็คอยบอกคอยเลยครับ
อ๋อ
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับ
โอเค
พี่เขาอะคือใคร
พี่ตาครับ
อ๋อพี่คือใครอะ
อืม
เป็นหัวหน้าช่างครับ
อ๋อหัวหน้าช่างที่คอยฝึกเราอีกทีไหนเดี๋ยวขอเจอหัวหน้าช่างเลยค่ะ
อ่า
นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ คนหล่อต้องมาทีหลังนะคะ
ขยับนิดนึงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ว่าชื่อวิชาญเกตมณีครับ เป็นหัวหน้าช่างสาขาชะอำครับ
เด็กฝึกงานรุ่นนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เก่งครับ เรียนรู้ไวครับ
ต้องสอนยากไหมคะ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากแล้วเวลามาทำงานเนี่ยน้องมาสายไหม
ไม่สายครับ มาเช้าทุกวัน
ไม่ มาเช้าทุกวันอ๋อมาถึงแล้วน้องทำอะไรบ้าง
ก็มีมาถึงก็เปิดร้านจัดร้านครับ แล้วก็ลูกค้าเข้ามาก็ดูแลลูกค้าหน้าร้านทำมันเครื่องอะไรพวกเนี้ย
น้องเขามีหน้าที่อะไรเอ่ย
ก็มี
อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ก็มีหน้าที่ซ่อมรถเนี่ยนะครับ
แล้ววันหนึ่งซ่อมประมาณกี่คันคะ
ก็10 คันขึ้นไปครับ
โอ
โอ้
เยอะเหมือน้สาขาท่ายาง
ไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดานะคะ
เยอะเหมือนสาขาท่ายางนะครับ
เยอะทุกสาขาแล
เยอะทุกสาขา
้ วลูกค้ามีเข้ามาบ่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะเนี่ย
มีทั้งวันครับ
แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมแบบว่าเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมีแบบลด
อืม อ่า
50% มีบ้างไหมคะ
ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ
ไม่มีถ้ามีก็ซื้อรถจากที่ร้านเราเนี่ยครับรถ ฟรีค่าแรงบางทีก็ลดราค่าอะไร10%อย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อบางทีอาจจะเป็นบริการหลังการขายใช่ไหมคะอาจมาเช็คระยะ
ใช่ เช็คระยะ
อะไรพวกนี้ฟร
ภายในี
เปลี่ยน
หนึ่งปีแรกที่ซื้อรถไปก็ฟรีค่าแรงเงี้ยครับ
โอ้
น้องบอยนี่ดื้อไหม
ไม่ดื้อครับ
ไม่ดื้อดื้อตีได้นะคะดื้อตีได้เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยตอนอยู่ในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือเนี่ยน้องเขาก็ไม่ค่อยคุย
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูด
ใช่ไม่ค่อยพูดต้องชวนคุยต้องชวนคุยแต่ถามว่าน้องทำได้ไหมทำได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้
ทำได้
ได้
ตอนนี้มีรถอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
รถรถใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็มี PCX ครับออกมาใหม่Giorno ครับแล้วก็สกูปปี้ถ้าลองสายประหยัดน้ำมันก็เวฟเวฟ125เวฟ110
ใช่เลยเวฟที่บ้านมีอยู่3 คัน
ของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้ใช่ไหมคะของแท้อันนี้เป็นคนเพชรเลยป่ะคะเนี่ย
ของแท้
คนเพชรครับ
คนเพชรโดยแท้คนแถวนี้ไหม
คนในอำเภอเมืองครับ
อ๋ออยู่อำเภอเมือง
อ๋อแต่คือตอนเช้าต้องไปสำนักงานใหญ่แล้วก็
ใช่แล้วก็
อืมอ๋อเหมือนกันเหมือนกัน
มาด้วยกัน ขับรถมา เอารถใหญ่หรือมอไซค์คะ
รถบริษัทรถกระบะ
อ๋อนึกว่าเวฟเพราะว่าประหยัดน้ำมันไม่ใช่นะ
อ๋อ ไม่ได้ประหยัดน้ำมันไม่ได้ไม่ได้อันตรายครับเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
พรนุภาพค่อนข้างที่จะ save บุคลากรนะครับ
ค่ะ อ๋อใช่ใช่นี่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆเนอะแล้วเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ผู้จัดการเนอะว่าเป็นยังไงมั่งขอบคุณพี่อะไรนะคะ
โอเค
สตาร์ครับ
เออ
สตาร์คชื่อแปลกเนอะ
อ่า
เอพิวเอพิวว่าแปลกแล้วนะเนี่ยมาเจอสตาร์ค
ใช่ ใช่ครับ
อะ จะกระตากก็ไม่กระตาก
ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากน้องๆด้วยค่ะค่ะตอนนี้เราก็มาอีกจุดหนึ่งเนอะพี่นะว่าเป็นจุดบริการการขาย
ใช่ครับ การขายใช่ครับ
ว่าแต่ละวันเป็นไงเอเดี๋ยวเรา พบคนสำคัญดีไหม
ถูกต้องครับ
ผู้จัดการ
ขาดคนนี้ไม่ได้ครับ
ใช่ขอเชิญพี่เมย์ผู้จัดการศูนย์สาขาชะอำนะคะ
ชะอำครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ เดือนหนึ่งเนี่ยเราขายได้เยอะไหมคะเรื่องรถ
เดือนหนึ่งเราก็ขายได้ประมาณ 40-50 คัน
โอ
โอ้้ ไม่ธรรมดานะพิเศษพิเศษทุกที่นะคะใช่ใช่แล้ว
ไม่ธรรมดา ทุกที่ทุกที่ครับ
มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษให้ลูกค้าไหมคะ
ได้ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นทั้งปีเลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นของฟรีดาวน์ฟรีทะเบียนพรบประกันรถหาย1ปี
อ๋อ
ค่ะ
ฟรีดาวน์ด้วยแล้วตอนนี้รถอันไหนขายดีที่สุดคะ
ตอนนี้ก็จะเป็น Giorno เลยค่ะ จะเป็นตัวนี้ใช่
จิออโน่
เป็น Giorno ตัวนี้นะคะ
จีอโนนะคะตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ขายดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นฟรีทะเบียนพรบประกันรถหายนะคะ ลูกค้าออกรถก็จ่าย0 บาทได้เลยค่ะ
0 บาทออกได้เลย
ได้ค่ะ
ถ้าพี่วิวซื้อสดอ่ะ
อย่างนี้ถ้าผมสมมุติว่าวันเนี้ยผมจะเอาคันเนี้ยครับ
ค่ะ
ผมออกได้เลยไหมครับ
ออกได้เลยค่ะ
ซื้อสดก็ได้
ซื้อสดก็ได้ค่ะ
ซื้อผ่อนก็ได้
ได้ค่ะ
ติดบูโรได้ไหมครับ
ติดบุได้นิดนึง
อ่า
เพราะว่าเราก็มี ราคาพิเศษของคนที่ติดบูโรนิดนึงเงื่อนไขของเขานิดนึง
ครับ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับเพ่ราะว่ายังไงผมเชื่อครับทุกคน
ใช
ที่ผ่านวิกฤตมาอาจจะมีสะดุดกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับก็
ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงเข้ามาที่สาขาพรนุภาพฮอนด้าพรนุภาพนะครับสาขาชะอำมาปรึกษาพี่เมย์ได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่เพราะว่า
นะครับ
ใบเดียวบัตรประชาชนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ออกได้เลย
ก็สามารถออกรถได้พรุ่งนี้นะคะใช่ไหมคะวันวาเลนไทน์
พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์
เนี่ยเผื่อพี่มียัง
ไม่มีครับไม่มีทั้งรถทั้งแฟนเลยครับ
ไม่รถมียัง
ซื้อรถก่อนแล้วค่อยขี่ไปหาแฟนทีหลัง
โอ้โห
เอา
อันนี้น่าสนนะครับพี่กัน
เป็นไงค่ะใช่ค่ะใช่แล้วตอนนี้เรามีเด็กฝึกงานจากวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้น้องน้องน่ารักค่ะ ช่วยเหลือได้หมดทุกอย่างเลย
มาแต่เช้า
มาแต่เช้าค่ะบางทีมาก่อนผู้จัดการอีก
เก็บกวาด อ๋อต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนั้น
น่ารักครับ ต้องอย่างนั้นครับต้องอย่างนั้น
แล้วมีดื้อมีแบบเก๊มั้งไหมคะ
ไม่ดื้อค่ะ
ไม่ดื้อไม่เก๊
เชื่อฟังจ้ะ
อ๋อนะคะก็เป็นเด็กฝึกงานกับสถานประกอบการที่เรามี MOU ที่ทำความร่วมมือร่วมกันนะคะที่ว่า
ครับ
เด็กเรียนแล้วก็มีการฝึกงานนะคะเข้ากับสถานประกอบการคือ ตอนนี้มีที่พรนุภาพสาขาสำนักงานใหญ่แล้วก็มีท่ายางตอนนี้มีชะอำนะคะตอนนี้เริ่มมาถึงชะอำแล้วเพราะเดิมทีเนี่ยจะฝึกที่สำนักงานใหญ่นะคะตอนนี้มาที่ท่ายางแล้วก็ชะอำที่ไปมาดูนะคะเริ่มแล้วเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
โอเคค่ะทำได้
โอเคใช่ไหมคะไว้เผื่อให้รุ่นน้องจะได้ยืนมีที่ยืนนะคะเพราะรุ่นพี่ทำดีรุ่นน้องจะได้มีที่ยืนค่ะใช่ค่ะ
ใช่ เพราะว่า ถูกต้องครับน้อง พี่ส่งถึงน้องต่อครับ
ใช่ค่ะเป็นรุ่นสู่รุ่นถ้าผู้ใดสนใจนะคะอยากมีรถขี่เท่ๆมี
อ่าเท่
ของแถมไหมคะมีของแถมไหมคะ
ของแถมมีมากเลยค่ะ
หมวกกันน็อกมีหนึ่ง
เทียบเสื้อหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ต บางรุ่นอาจจะแถมแหวน หรือบางรุ่นก็จะมีเงิน support ให้ตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 10,000 บาท
อืม
ผู้ใดสนใจเนี่ยเข้ามารีบจับจองกันได้นะคะเดี๋ยวจะหมดก่อนนะคะผู้จัดการอุตส่าห์เปิดไฟเขียวไว้แล้วว่าฟรีดาวนะคะฟรีดาวนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ อ่า มีน้ำมันให้ด้วยนะครับวันที่ออกรถ ไม่งั้นเดี๋ยวขับไปไม่ถึงไปรับสาวไม่ได้นะครับ
นี่เนี่ยรถเขาสวยจริงรถเขาตอนนี้ติดอันดับหนึ่งเลยนะคะตอนนี้หายากด้วยว่า
สวยมากครับสวยมากครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
จองติดจองหมดแล้วก็
แต่มาที่นี่หาไม่ยากนะครับมาได้เลยปรึกษาผู้จัดการเมย์
น่านะคะถ้าสนใจนะคะ
นะครับ
เรียนกับ วิทยาลัยสารพัดช่างนะคะมีระดับปวช ปวส แล้วก็มีโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสถานประกอบการที่เรามี
ใช่ครับ ครับ
MOU ที่ว่า
ถูกต้องครับ
มาฝึกงานในสถานประกอบการนะคะแล้วฝึกไปแล้วเด็ก
ครับ
ได้ใช้จริงนะคะได้จริงใช้จริงซ่อมจริงใช่ค่ะเหมือนเสมือนจริงไม่ต้องเสมือนจริงเพราะมันจริงอยู่แล้วนะคะใช่ใช่เพราะว่าตอนที่เรียนเนี่ย
ได้ทำงานจริง เพราะมันจริงอยู่แล้ว
เด็กอาจจะเป็นแค่ทฤษฎีปฏิบัติเล็กน้อยแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปะยางอะไรแค่นั้นแต่พอมาอยู่ในสถานประกอบการคือต้องทำทุกอย่างนะคะ
ใช่ครับ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้
อ๋อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เมื่อกี้เห็นช่างชื่ออะไร
อ่า
ช่างชื่อสตาร์ทค่ะ
สตาร์ทสตาร์
สตาร์ทสตาร์ท
อ๋อสตา
สตาร์ทเขาพูดเราฟังก็สตาร์ทสตาร์ทชื่ออะไรวะคนอะไรชื่อสตาร์ทวะ
ร์ท ใช่ชื่อสตาร์ท อ่า
อ๋อสตาร์ท
ชื่อสตาร์ท
เนี่ยหรือหูเราไม่ดีหรือพี่ก็พูดไม่ชัดหว่า
คล้ายๆโทนี่สตาร์ค
พูดภาษาเพชรมั้งนี่ฟังไม่รู้ไหมเลย
น่าจะใช่ครับ ฟังรู้เรื่องเลย
ใช่ใช่นะคะอยู่ตรงสี่แยกหาไม่ยากนะคะคือถ้าขับมาเนี่ยทางขาล่องใต้อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดง
<laughs> ครับ ขาล่องใต้ครับ ครับ ไฟแดงที่สอง
นะคะ ไฟแดงที่สองนี่นะคะถ้าผู้ใด
ครับ
ดูเทปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์หน้าเพจตัวเองนะคะ
ครับ
มีบัตร ลด 50% บัตรล้างรถรถเป็นรถใหญ่รถกระบะ4ล้อนะคะอาจจะเป็นรถเก๋งก็ได้ให้เป็น4ล้อนะคะ
ครับ
150 บาทลด 50% เหลือ75 บาทนะคะบัตรนี้สามารถรับแจกได้ที่วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีแล้วก็ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย50
ครับ ถูกต้องครับ
บาทลด 50% เหลือ25 บาท 25 บาทเราล้างเองยังไม่ได้เลยบางทีใช่โอเคตรงนั้นเรามีเป็นศูนย์บริการมีเด็กรอรับรถแล้วก็ล้างสะอาดนะคะ
ครับ 25 บาทครับ ไม่ไหวครับเหนื่อยครับเหนื่อย ใช่ครับ
เลี่ยมเอี่ยมเฉียมนี่นะคะ
ครับ
ค่ะวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีตอนนี้มีหลักสูตรปวช ปวสนะคะนี่เป็นภาพปกตินะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
จะมีพวกช่างยนต์ช่างไฟ
ครับ
นะคะที่เปิดรับสมัครอยู่นะคะแล้วก็มีโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสนะคะตอนนี้เป็นรุ่นที่ 8 แล้วถ้าสนใจติดต่อสอบถามได้ที่วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี
ครับ
032488058 นะคะแล้วก็มีโครงการอีกโครงการหนึ่งคือ
คนพิการ
โครงการคนพิการเพราะว่าสารพัดช่างเพชรบุรีเนี่ยเป็นศูนย์ของเพชรบุรีนะคะที่อยู่ที่ สารพัดช่างเพชรบุรีเป็นศูนย์ใหญ่
ใช่ครับ
นะคะเป็นศูนย์คนพิการผู้ปกครองหรือแม้แต่ตัวผู้พิการเองถ้าสนใจนะคะจะเรียนหลักสูตรวิชาชีพนะคะ จะเป็นตัดผมชายเสริมสวยหรือแม้แต่จัดดอกไม้ถ้าสนใจนะคะมีความประสงค์ที่อยากจะเรียนสามารถติดต่อสอบถามได้ที่วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นส่วนโครงการนี้นะคะโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสรุ่นที่8นะคะรุ่นนี้เราเปิดรับสมัครแล้วนะคะ
ครับ ใช่ ครับ
ก็รับกันยาวๆเลยจะเปิดเทอมก็คือเมษาเพราะว่าโครงการนี้จะไม่เหมือนปวชนะคะปวชจะเปิดจะประมาณพฤษภาโครงการนี้จะเปิดก็คือหลังสงกรานต์ไปแล้วถึงจะเปิดโครงการนี้หลักสูตรนี้ดียังไงเรียนฟรี1ปีนะคะ1ปีนี้แบ่งเป็น5
เมษา ครับ หลังสงกรานต์ใช่ครับ
3 4 5ก็คือเรียน5ฐานรายวิชาก็คืองานปูนงานไม้งานเชื่อมตะไบเขียนแบบงานช่างยนต์งานเครื่องกลงานไฟฟ้างานอิเล็กทรอนิกส์งานนิวเมติกแล้วก็จะมีแปลงเกษตรเสริมเข้ามานะคะแล้วก็จะมีตัดผมชายเสริมเข้ามาอีกทีนึงเรียน10ฐานอย่างต่ำพอเรียนเสร็จแล้วจะเป็น
ครับ ใช่ครับ
block course คือ9วันเปลี่ยนฐาน9วันเปลี่ยนฐานนะคะหลังจากนั้น เรา ตั้งใจจะเรียนช่างยนต์สมมตินะคะ
ถ้าเราชอบทางไหนเราชอบทางไหน
ใช่ ก็อีก3 เดือนเฉพาะทางเราก็เจาะช่างยนต์ถ้าชอบช่างไฟช่างซ่อมบำรุงก็เจาะเฉพาะอีก3
ใช่ครับ
เดือนนะคะหลังจากนั้นก็อีก4 เดือนออกฝึกประสบการณ์เหมือนพี่บอยพี่โกะนะคะเหมือนอีกน้องๆอีกหลายๆคนที่รุ่นที่7ที่เรียนมานะคะจะออกฝึกประสบการณ์แต่โครงการนี้ดียังไงคือ
ใช่ครับ ครับ ครับ
รับ 18 ถึง 35 ปีทำไมถึงต้อง
ใช่ครับ
18 ถึง 35 ปีเพราะว่าถ้า 16 17 เนี่ยน้องจะขาดโอกา
ใช่ครับ
สในการสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะซึ่งเราจะพาไปวัดทดสอบกันเลยเป็นเขาเรียกอย่างว่าไงคะพี่ใบ cer ในการที่น้องจบไปแล้วน้องสามารถใช้ตัวเนี้ย
ทดสอบ ใช่ครับ ใบประกอบวิชาชีพครับ
ใช่เพราะว่าถือว่าจริงๆแล้วรับ15 16 17รับไหมรับนะคะแต่เราอยากได้18 เพราะว่า18เนี่ยน้องจะได้ไม่ขาดโอกาสในการสอบมาตรฐานซึ่งโครงการนี้ไม่มีใบประกาศให้นะคะมีแต่ใบสัมฤทธิบัตรซึ่งรุ่นที่แล้วเนี่ยเรารับกับองคมนตรีนะคะที่นนทบุรีนะคะ
รับครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วรุ่นนี้ถ้าใครสนใจยังไงก็ 032-488-058 หรือติดต่อสอบถามโดยตรงที่วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีข้างเขาบันไดอิฐได้ตลอด
ตลอดเวลา
24 ไม่ได้ตลอด 24 ไม่ได้อยู่
ราชการครับ ตลอดเวลาราชการ
ตลอดเวลาราชการนะคะสอบถามได้ตลอดค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้เราสองคนต้อง
ลาไปก่อนครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ